สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับปิ๋มพาแซ่บ Chanel จ้า วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยจ้า ก่อนจะไปกินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปิ๋มพาแซ่บด้วยนะจ้า มากินด้วยกันเลยจ้า วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยๆ อยู่แถวบ้านย่านหนองปอยจ้า มาจ้า มาปรุงกันเลยจ้า มา วันนี้มากินกันหลายคนจ้า สามสี่คนจ้า มาตอนเที่ยงพอดี คนก็หลายหลายจ้า วันนี้มากับลูกชายกับแฟนดาแล้วก็น้องชายจ้า วันนี้มากันสามสี่คน แต่ว่าไม่ใช่ร้านประจำนะ นี่ร้านเลยมาอีกประมาณ 6 โล จากบ้านมา 6 โล มากินกันเลย แบบเนื้อก็เปื่อยอร่อยคือกันจ้า แต่ว่าลูกชิ้นเขานะเด้งอร่อย มีความเป็นเนื้อมาก แล้วก็พริกป่น แล้วก็ใส่ถั่วไปเลย แล้วก็น้ำตาล ปรุงของเราก็เผ็ดเปรี้ยวหวานเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ผักไปเลยจ้า ใบโหระพา วันนี้มีผักใบโหระพาอย่างเดียว ลูกชายก็มาวันนี้ ลูกชายกินดา ถ้ามาตอนเที่ยงคนหลายหลายจ้ะ ต้องรอคิวเด้อ ร้านนี้คนอย่างเยอะเลย ปรุงไปแล้วก็ชิมเนี่ย เนื้อก็เด้งๆ เลยจ้า เส้นก็เหนียวนุ่มดีแท้